สวัสดีครับทุกคนวันนี้ tvs banmoh มีของมานำเสนอนะครับอ่าขั้วหลอดไฟ E ยี่สิบเจ็ด นะครับ กันฝนได้ คุณภาพอย่างดีนะครับ ใช้สายไฟมีมอกนะคะแล้วก็อันนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกัน สาม ขนาดนะครับ มี สาม เมตร ห้า เมตร แล้วก็ สิบ เมตรนะครับ มีให้เลือกด้วยกัน สอง สี ก็คือสีดำกับสีขาวนะครับ ไอ้รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแบบปลายกระเบื้องนะครับเขาเรียกว่าเป็นปลายกระเบื้องอ่า นี่นะครับ แบบนี้เลย ตรงโคนก็ทำจากยางหล่อนะครับ กันฝนสาดได้ มีความแข็งแรงทนความร้อนนะครับ แล้วก็ อ่า รองรับไฟไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อ่า เดี๋ยวจะเสีย อ่า เดี๋ยวจะใช้งานให้ดูนะครับ อ่า นี่ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าขายหมดทุกอย่างนะครับ หลอดไฟ สายไฟ จิปาถะ ทุกอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับ บ๊ายบาย